สวัสดีครับ Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถคันที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือ Razor นะครับ ซึ่งเป็นรถ ที่ผมคิดว่าเป็นรถคลาส B ที่ดีที่สุดตอนนี้นะ แต่อันนี้คือโดยส่วนตัวนะครับสำหรับคนก็อาจจะมีรถในดวงใจของตัวเองเหมือนกัน แต่คันนี้เป็นรถในดวงใจของผมเลย ถามว่าทำไมเป็นรถในดวงใจ เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะใช้คันนี้ผมใช้ Shadow Strike มาก่อน เพราะว่า Shadow Strike เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นรถที่ดีมากในการลง rank เพราะว่าค่าเลี้ยวสูงแล้วก็ค่าความแข็งเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็ Razor ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย status ก็จะคล้ายคลึงกัน แต่จากที่ลองเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ย คันนี้จะ drift ดีกว่า คืออย่างอื่นเหมือนกันหมด แต่คันนี้จะ drift ดีกว่า ส่วนในเรื่องราคาครับผม รถที่ดี รถที่แบบว่าจำกัดเวลาราคามันก็ต้องแรงเป็นธรรมดา แต่ก็ไม่ใช่จำเป็นว่าต้องเป็นสายเติมถึงจะซื้อได้นะ คนทั่วๆไปก็ซื้อได้แต่ว่าก็ต้องมีคูปองในสต็อกไว้หน่อย นั่นก็คือราคาถาวรอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพชร <gasps> เอ้ย คูปองไม่ใช่เพชร โอเค ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็สูงกว่า Shadow Strike เท่าหนึ่งนะ เท่าหนึ่งโคตรแพง แล้วก็จำกัดเวลาอยู่ที่ ห้า วันนะครับ ส่วนการอัพ skill ของรถคันนี้ก็จะมีความหลากหลายมากกว่ารถคันอื่นๆ ปรับแต่งนะครับ เห็นไหมสังเกตสิว่ามันจะมีแบบ หลากหลายสายย่อยให้เลือกเล่น คือบางคันเนี่ยของคลาส B เนี่ย สายย่อยอาจจะมีแค่ ที่มันแยกออกเป็นสองสายอาจจะมีแค่แบบอย่างเดียวก็ได้ แต่อันนี้คือมีตั้งสามอัน ก็คือมีที่เครื่องยนต์เทอร์โบแล้วก็ N-Tank นะครับ มีหลายสายมาก โดยสายที่ผมคิดว่าโอเคที่สุดกับตัวเองนั่นก็คือสายที่เน้นความแรงของไนตัส คือผมจะไม่เอาเลยที่แบบว่าเพิ่มระยะเวลาไนตัสไนโตอะไรเนี่ยไม่เอาเลย คือเน้นความแรงอย่างเดียว ก็เลยเน้น สายขวานี่ทั้งหมดนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลง rank กันเลยดีกว่า เราจะรีวิวแค่พอหอมปากหอมคอ อาจจะเล่นสักเกมหนึ่งสองเกมอะไรเนาะ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ ถ่ายปุ๊บลงปั๊บเลย อาจจะเล่นสักเกมหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะนานไป คือตั้งใจว่าจะมารีวิวแล้วก็ลง rank โชว์ให้ดูสักเกมหนึ่ง คือตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว กว่าจะอัพโหลดอีกก็สองทุ่ม ถ้าเกิดว่าคลิปนานไปเดี๋ยวจะไม่ได้ดูกันเนาะ คือกะว่าอยากจะถ่ายเสร็จแล้วก็อัพเลยไง เดี๋ยวกลัวจะลืม โอเค ด่านนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห งานหยาบ คือด่านเนี้ยเป็นด่านสามดาวที่เล่นยากนะ เอาจริง รู้สึกเล่นยากอะ มา โอ้โห เมื่อกี้ถ้าคนได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่นคือเมื่อกี้กำลังหักคอตัวเองอยู่นะ ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่า โอ้ยทำไมหัวมันกลมจังเลยอะ มองด้านหลังนึกว่าสโนว์บอล อย่างน่ารักเลยอะ มา เอาละครับ ขึ้นที่หนึ่งมาละ ไป ยาวไป ยาวไป อื้อหือเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย กระตุกอะเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอย่างงง โอ้ยเลี้ยวผิด อืม ทำไมนิ้วมันชอบแบบว่าลั่นไปกดดิฟรัวๆหลายๆที เฮ้ย ตอนนี้เริ่มนำเริ่มเริ่มห่างแล้วนะ เริ่มห่างละ แต่ห่างไม่เยอะอะ คือกระตุกมากเลย เมื่อกี้วาร์ปด้วยงงเลยจ้า โอเค ได้อยู่ สกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค ได้อยู่ มันวาร์ปอะ เห็นว่าเมื่อกี้มันวาร์ปสองจังหวะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเล่นหลายเกมเดี๋ยว เดี๋ยวแพ้ด้วย เดี๋ยวจะขายหน้า <laughs> เอาแค่เกมเดียวก็พอ โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ